วิธีเผชิญหน้ากับกรรมเก่า โดยหลวงพ่อปราโมทย์ ปาโมชโช กรรมเก่าส่งผลให้เราต้องมาเผชิญกับสถานการณ์ปัจจุบัน เราเผชิญกับสถานการณ์ปัจจุบันด้วยสติด้วยปัญญา นี่เรากำลังทำกรรมใหม่ที่ดี แล้วอนาคตเราจะดีขึ้น เราจะมีความสุขมากขึ้น แต่ถ้าเราไปพะวงถึงกรรมเก่าเรื่อยๆ ใจเราจะท้อแท้ หดหู่ เราไม่สามารถสู้พัฒนาชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นได้ ลืมกรรมเก่าไปซะ แล้วก็มีสติอยู่ คอยรู้กายรู้ใจลงปัจจุบัน การมีสติรู้กายรู้ใจลงปัจจุบัน เป็นการทำกรรมใหม่ที่ดี เป็นบุญอย่างยิ่งเลย บุญใดก็ไม่ประเสริฐเท่ากับบุญที่ประกอบด้วยสติด้วยปัญญา บุญที่ประกอบด้วยสติด้วยปัญญา จะพาให้เราพ้นทุกข์อย่างถาวรได้ อยู่กับปัจจุบัน อย่าไปกังวลถึงอดีต อะไรที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเราทุกวันนี้ ยอมรับไป สิ่งทั้งหลายที่เราเผชิญทุกวันนี้ มันมีเหตุผลมาทั้งสิ้น มันยุติธรรมแล้ว สมควรแล้วที่เราต้องเจอสิ่งเหล่านี้ แต่ทุกสิ่งที่เราเจอกำลังเป็นบทเรียนสอนธรรมะเราทั้งสิ้น มันอยู่ที่ว่าเราวางใจถูกไหม ถ้าเราเจอสิ่งต่างๆแล้วเราท้อแท้ใจ บอกกรรมเก่าไม่ดี ใจเราฝ่อ ก็เท่ากับเรากำลังทำกรรมใหม่ที่ไม่ดี คือฝึกใจให้ท้อแท้ เพราะฉะนั้น ถ้ามีสภาวะที่ไม่ดีเกิดขึ้นในปัจจุบัน ให้เรามีสติ ให้เรารู้ทันจิตใจของเรา กังวลรู้ว่ากังวล จิตใจเราอยากให้หาย รู้ว่าอยากให้หาย อยากให้มันพ้นไปเร็วๆ รู้ว่าอยาก ความอยากอะไรเกิดขึ้น รู้ให้ทันไปเรื่อย พอความอยากดับ เราจะรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง โดยที่เราไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับมันอีกเลย ทุกอย่างเหมือนความฝันผ่านๆมาเท่านั้น ไม่มีสาระหรอก ความทุกข์ทั้งหลายมันจะหลุดลอยไปจากใจเรา ฝึกนะ คนที่เรียนตามหลวงพ่อสอน ความทุกข์หล่นหายไปเยอะแยะเลย ชีวิตจิตใจเปลี่ยนอย่างรวดเร็วเลย ในเวลาเดือนเดียวก็เปลี่ยนแล้ว เพราะฉะนั้น มีชีวิตอยู่กับปัจจุบันนะ หลวงพ่อปราโมทย์ ปาโมชโช วิธีแก้กรรมตนเองให้เกิดผลดีกับชีวิต พ้นทุกข์ กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นคืนสนอง สำนวนสุภาษิตนี้คล้ายคลึงกับการทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ตามหลักทางพุทธศาสนา เชื่อกันว่ามนุษย์ทุกคนล้วนมีกรรมเป็นของตนเอง เมื่อทำให้ผู้ใดเจ็บปวด ย่อมต้องได้รับผลของกรรมนั้นกลับคืน ซึ่งวิบากกรรมของแต่ละคนล้วนแตกต่างกันออกไป บางคนป่วยไม่ทราบสาเหตุ บางคนลำบาก บางคนตกงานบ่อย วิบากกรรมนี้ตามมาหลายภพหลายชาติ ซึ่งมีส่วนให้เราต้องเกิดมาแตกต่างกัน กรรมคือการกระทำที่ประกอบด้วยเจตนา ทั้งในอดีตชาติ หรือในปัจจุบัน ก็ล้วนเป็นกรรมทั้งสิ้น ซึ่งสิ่งเหล่านั้นมีผลกระทบต่อปัจจุบันและอนาคต ใครทำกรรมใดไว้ กรรมนั้นย่อมไปตกอยู่ที่ผู้กระทำ ไม่มีใครหลุดพ้นหรือหนีจากกฎแห่งกรรมได้ วิบากกรรมของแต่ละคนก็แตกต่างกัน บางคนว่างงาน บางคนไม่ประสบความสำเร็จในการงาน ครอบครัวมีเหตุต้องทะเลาะกันเสมอ มีปัญหากับคนรักบ่อยๆ สร้างความทุกข์ให้กับตนเองอย่างมากมายมหาศาล ดังนั้น วิธีการแก้กรรมให้ตัวเองจึงมีมากมาย แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคล หนทางในการบรรเทาวิบากกรรมนั้น ซึ่งอาจทำได้หลายวิธี ถ้าเจ้ากรรมนายเวรจากส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกาย บริเวณที่เจ็บปวด ได้อโหสิกรรม จะหายเจ็บหายป่วยในทันที กรรมนี้จะเบาบาง และชีวิตจะดีขึ้น โดยสังเกตจากตัวเราว่ามีสิ่งที่ดีเข้ามามากขึ้น ที่ป่วยก็จะหาย ที่จนก็จะเริ่มมี แสดงว่าเราเริ่มมีบุญแล้ว หากกรรมยังเยอะ ก็ยังลำบากอยู่ วิธีการแก้กรรมไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ เช่น การใส่บาตร ถือศีล กินเจ ช่วยผู้ที่เดือดร้อน ถวายสังฆทาน สวดมนต์ กราบบิดามารดา ล้วนเป็นมหากุศล การทำบุญให้อธิษฐานจิตทุกครั้ง เพื่อนำบุญส่งให้ตัวเอง มีชีวิตที่ดีขึ้น เจริญขึ้น ทั้งหมดทั้งมวลนี้ล้วนเป็นกุศลและเป็นบุญทั้งสิ้น ให้ตั้งนะโมสามจบ ข้าพเจ้า ชื่อ สกุล เกิดวันที่ วันนี้ข้าพเจ้าขอตั้งจิตถึงบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก รวมถึงองค์เทพองค์พรหมที่ปกปักรักษากาย สังขาร วิญญาณลูกอยู่ วันนี้ลูกตั้งจิตถวาย บุญที่ทำ ลูกขอถวายบุญกุศลนี้ แก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ รวมถึงองค์เทพองค์พรหมทั้งหลาย ให้มีพระบารมีมากขึ้น และขอให้ทุกๆพระองค์นำส่งบุญให้ลูกเจริญขึ้น ทั้งด้านการงาน การเงิน และความรัก ให้ลูกมีเดช ปัญญา โภคะ ทุกภพทุกชาติ และขออุทิศบุญกุศลนี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวร ในอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ รวมถึงวิญญาณที่ตามมา และวิญญาณโปร่งใส ทุกผู้ทุกคน ศัตรูหมู่มาร มนุษย์บริวาร ญาติ มิตร คนรับใช้ สามีภรรยา บุตรธิดา ทุกภพทุกชาติ ขอให้ได้รับมหากุศลนี้ และอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ให้ขาดจากกัน ณ เดี๋ยวนี้ บัดนี้เทอญ สาธุ ขอให้ข้าพเจ้ามีบารมีสูงขึ้น สูงขึ้น สูงขึ้น เต็มขึ้น เพื่อช่วยสังคมให้สูงขึ้น และสร้างคนให้เป็นพระต่อไป และให้เกิดปัญญาทางธรรม เกิดปัญญาทางโลกทุกคน สมบูรณ์พูนผลทุกอย่างด้วยบุญที่ทำ สาธุ ทั้งนี้ก็ต้องหมั่นทำความดี ทำบุญตักบาตร เข้าวัดฟังธรรม ช่วยเหลือผู้อื่นไปด้วย จึงจะเป็นการสร้างกรรมดีให้เกิดกับตัวเราเอง การที่เรามีจิตใจดี หรือตั้งใจดี ทั้งหมดทั้งมวลนี้ ล้วนเป็นกุศล และเป็นบุญทั้งสิ้น